เซอร์จมูลเอาละครับ วันนี้ช่างบุญหอจะใส่ปลอกเร่งครับ ใส่ปลอกแฮนนะครับ ซึ่งเป็นปลอกแฮน แต่งนะครับ มาดูเทคนิคของช่างบุญหออ่ะ เปลี่ยนให้หนุ่มจากประเทศพม่านะครับ วันนี้ในรูปหล่อนะครับประเทศพม่า ยิ้มนะครับ ยิ้มหน่อย คุยภาษาไทยได้ไหมครับนี่พูดไทยได้ไหม
ได้นิดเดียว
อ๋อได้นิดเดียวนะครับ ส่วนผมก็พูดพม่าไม่ได้เลย
ไม่วางตรงนู้นตรงนี้
นี่บุญหอสอย่างใส่เลย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูก่อน
ทั้งที่ไอ้ไม่เคยเอามาใช้นะเอามาใช้บ้าง
ไม่เคยทำใช่ รวมตัว
เอาละครับสวยไหมเจ้าของสวยหรือยังครับ
เสร็จแล้ว
เจ้าของพอใจมากนะครับ
ตรวจสอบคนประเดิมมัน
พร้อมกับโซ่ทำโซ่ราวลิ้นให้ใหม่นะครับ เงียบเลยคันนี้นิ่ม
ปีคันมอไซค์ปรำมวยคันเมื่อทำมาได้ก็เดิม
โอเคนะครับ ยังไม่พอนะครับหนุ่มจาก เมียนมานะครับ เปลี่ยนเฟืองท้ายด้วยนะครับ และพร้อมกับยางหน้า พร้อมกับยางนอกล้อหน้านะครับ เพราะว่า โลนแล้ว สึกแล้วครับอันตราย นะครับส่วนที่เพิ่มเติมของรถ หนุ่มชาวเมียนมาวันนี้ก็เปลี่ยนยางนอกพร้อมลูกปืนด้วยนะครับ หลายรายการอยู่นะครับ วันนี้ผมคุยกับ หนุ่มเมียนมาจนเมื่อยมือนะครับ คุยจนเมื่อยมือ
200เบิกไป100 1,180
100ไม่แพง
เดี๋ยวบวกใหม่ดู100บวก
ไอ้หนุ่มเมียนมาชื่ออะไรครับ
4
ชื่อเนม
ชื่อเย็นนาย
ชื่อ ฮะ
ยันนาย
ยันไน
ครับผม
โอ้ชื่อยันไน
เพราะเนาะ
มาอยู่ในประเทศไทยก็กี่ปีแล้ว
1 ปีครับ
1 ปีแล้วนะครับ ช่วงนี้กลับ ไปได้แต่กลับไม่ได้นะครับ เพราะโควิดแล้วก็ ความวุ่นวายภายในบ้านเนาะ การเมือง พม่ากำลังระอุครับช่วงนี้
1,100
ส่วนเวฟแดงนะครับ จอดอยู่3 วันนะครับ เจ้าของก็มาเอาแล้ว ก็มีหลายคันอยู่นะครับ ที่ซ่อมเสร็จและก็ยังไม่เสร็จนะครับ ส่วนวันนี้เจ้าของเวฟแดง
กำเจียตีใบแย่ที่ทาเองขา
ส่วนคันนี้ตะกร้านะครับ
ทา เฮ้ยถ้า
มีตะกร้าจำหน่ายนะครับท.มอเตอร์ประโคนชัยของเรา ถูก
ไปช่วยบังเปียก็ รูปเก่านะก็ถ่ายเป็นตัว
เสร็จแล้วครับท่านเจ้าของ
ครับเรียบร้อยแล้ว
นะครับ
ช่วยยกขึ้นเลยเนี่ย
ยกไปไหน
จบแล้วเงินก็เคลียร์ให้แฟนแล้ว
จ่ายตังค์ยังครับ
ไม่รู้แหละถามเมียตัวเอง
ต้องจ่ายต้องจ่าย
ไม่รู้
เอาค่ายกด้วยครับ20 บาท
นี่ยางเก่าๆไหมอันนี้ใช่
เมื่อกี้ผมใช้ไปซื้อโค้กมันก็ไม่ไป
ใคร
ยางนี่แหละ ก็เลยไม่ได้ใช้
ใช่
มันดูแลไหม
เองจะเหนื่อยก่อนเองจะเหนื่อย
ไหนคะ
ดูแลแบบ take care ให้ร่างกายดีกว่านะฮะ ว่าเองเหนื่อยเนาะ ทำงานก็โอ้บางทีก็เครียดนะ
อันนี้กระบอกคนคันมีโอเลย 110i คันนี้ครับกระบอกมีโอ จานดิสมีโอ ทุกอย่างนะครับวันนี้จะเปลี่ยนเป็น 110i ไอ้คันนี้แต่ก่อนคือ เป็นดำ ไม่เดิมๆเป็นดำ ไม่ลงตัวนะครับไม่ลงตัว รองบูท ไม่ดีพอ วันนี้เปลี่ยนเป็นกระบอกของเวฟ 110i ทั้งชุดนะครับ พร้อมดุม ส่วนเจ้าของรถวันนี้มา3นะครับ3แต่ก่อน2เนี่ยเพิ่ม3แล้ว เพราะว่าไอ้หนุ่มนี่มีฝีมือเหมือนกันนะครับ3แล้ว มันจะอนุตุสัน เตือเตมันเลยดิ คอกรองเลดนะครับ วันนี้ติดตั้งคอกรองเลดด้วยนะครับตัวยาว ซึ่งเป็นตัวยาว ปั๊ม ดุม ซีลวด ลูกปืนล้อ กระบอกพร้อมแกนนะครับเปลี่ยนใหม่ พร้อมกับโหลดหน้านะครับ ประมาณ 2 นิ้วนะครับคันนี้ เปลี่ยนกระบอกพร้อมแกนและโหลดอีกประมาณ 2 นิ้ว คงจะดูสวยนะครับ ถ้าเสร็จมา
หนู ดูจอยูทูบ
โอ้ช่างใหญ่ช่างใหญ่นะครับ วันนี้เปลี่ยนเองเลย อุตส่าห์คิดว่าโควิดร้านช่างร้านจะงานน้อยนะครับ ไม่ได้ขึ้นใจไหม
บ้าน
สุดท้ายต้องลงมือเองนะครับ ช่างใหญ่ โอ้อันนี้ก็ช่างใหญ่บุญหอนะครับ ถอดเสื้อสูบ เตรียมใส่ลูก557นะครับคันนี้ ใส่พร้อมเสื้อสูบ
ลมนี่เหรอ
บาท100 บาท กล่องเองก็เรื่อยๆหน่อยมันก็ว่ามันสะท้อนแสงโลดำ เนสเรตินะ ปลอกเร่ง โซ่เขียว พร้อมซีลวด ดารถดูนะ รถรุ่นไหนครับนี่
เรียบร้อยเอ็ด
เวฟ101หน้าก็184ครับ หลัง157สำหรับซีลวด เพลาอาร์มยืด รวมเงินก่อน เจ้าหนุ่มซื้อไปเยอะนะครับ แต่ก็เอาไปให้ใครขึ้นให้ครับ
ช่างชาวบ้าน
อ๋ออยู่บ้านไหนเนาะนี่
บ้านจระเข้
อ๋อจระเข้นะครับ วันนี้ไม่เปิดแมสนะครับ กลัวเขาเห็นความหล่อ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ เพิ่มเติมสายถักนะครับ สายถัก ได้กี่มั่วหน่อยยัง ส่วนวงล้อก็ 80%แล้วนะครับ จานดิสไล่เบาทรงรูปทรง รูปตีนนะครับกำลังฮิตอยู่ในขณะนี้ บอกพร้อมแกน 110i ใหม่นะครับ พร้อม ปั๊มใหม่นะครับปั๊มพร้อมสาย จานดิสใหม่ดุมใหม่ซีลวดใหม่ดัดใหม่นะครับงานนี้ ยางนอกใหม่ยัง สองเส้นเลยนะครับ งานนี้ สวยไม่เบานะครับพอเสร็จ นี่นะครับเจ้าของรถ เขาแต่งเพื่ออะไรรู้ไหมครับแต่งเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ ใกล้แล้วนะครับ8 เดือนแล้ว เป็นผู้ชายนะครับอยู่ในท้องอยู่พ่อบอกว่าโตขึ้นมาจะให้แทนพ่อเลย พ่อจะพาซิ่ง ในทนายตาใจ ฮะ ว่าอย่างนั้นใช่ไหม <laughs> จะไม่ทิ้งแถวจากพ่อจะไม่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ